คุณสุรเชษฐ์บอกว่าอยากมีลูกน่ารักแบบนี้แต่ไม่อยากมีเมีย
อย่างงี้
<laughs> ได้เหรอมีลูกไม่มีเมียได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงนะพ่อเปิดให้ฟัง
พูดถึงลูกน่ารัก คลิปสองทุ่มวันนี้น่ารักมาก วันก่อนที่แบบว่าที่ ที่เขาวิ่งไล่จับกันน่ะแล้วเขาเรียกพ่อพ่ออ่ะ อัญญาไปตะโกนเรียกพ่อพ่ออ่ะ โอ้ย ดูอะไรก็ไม่บอกเลย
ไม่เห็น อ้าวโถ
พ่อเออ
ไม่ฉันเห็นในนี้เอ้ย มันอึก้อนหนึ่ง
เฮ้ย
เพราะว่ามันเหม็นอยู่
เพิ่งรู้เหรอ เหม่งตั้งนาน
เออ
ไม่ได้สิมาแอบดูอะไรเลยแล้ว
มาแอบดูเลยพิธีทำอะไรครับ
เอาเนี่ยมาจ่อ
เปลี่ยนเพลงดีกว่าเรา
เอา
จ่อไปบ้านอันใหญ่
เปลี่ยนเพลง
หล่อแล้วลูก
เอานะ
ต่อให้พ่อดูได้ไหม
ได้ไอเดียก็ไม่ถูกสีดู
แล้วมาเปลี่ยนเพลงอะปิดเลยนะแล้วไม่ให้ฟังแล้ว
แกะ
ไม่กินจะชื่อเหรอคะ
ขอพ่อต่อด้วยได้ไหมครับพี่ธี
กินจะชื่อไหมลูก
ดูไม่ได้
โอ้ พี่ธีน่าจะ
ปิดแล้วนะ
เล่นเลโก้ได้แล้วมั้งเนี่ย เราอ่ะ
เม็ดเดียว
มีหลายอันเลยเหรอครับ
ไอวา
อันนี้ให้ฟัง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 แต่ไม่ดูนะให้ฟังแต่ไม่ดูนะโอเคไหมฟังนะคะห้ามดูโอเคไหม
ไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วไม่เอาเหม็น
ฟังได้นะ
คุณแพรว
ได้เหรอ
แพรวพราวเหรอ บอกว่าตั้งแต่แม่ป่วยเป็นมะเร็งจนวินาทีสุดท้ายไม่มีแม่แล้วครอบครัวพ่อมีออยและเด็กๆที่จะให้ใช้ชีวิตต่อด้วยรอยยิ้มและความสุขให้เด็กๆนะคะส่งดาวมาให้เก้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคุณแพรวพราว
จ๋า เหม็นจังอ่ะฮะ
เอออัญญา
ทำไมอื้อเหม็นอะเราอ่ะ อื้อหอมหอมไม่ได้เหรอ ได้ไหม
เฮ้
ได้ไหมคะ อื้อหอมหอมได้ไหมคะ
พ่อมาช่วยสิ
ให้พ่อมาช่วยโอเคหนูจะต่ออะไรอะลูก
จะจับจะจับเบบี้
building เหรอ
อื้อหอมหอมได้ไหมคะลูก
หนูต่อให้พ่อดูได้ไหม
ได้ป่ะ
ขอพ่อดูอย่างเดียวได้ไหมล่ะ
ได
แต่ว่า
้
แต่ว่ามันมันต้องเช็ครอ
ถามว่าอื้อหอมได้ไหม ได้
ได้
เอ๊ะคนนี้นี่ทิ้งเฉยเลยรู้ ไอวา พี่บอกว่าอ๋อบีมบอกว่าอัญญาเธออื้อหอมหอมได้ไหม
บ้า พ่อพ่อเจ็บบ้า
เขาไม่เขาบอกว่าได้ เขาตอบว่าได้
มาดูพ่อเจ็บบ้า
จะคุยเรื่องอื้ออะไรกับลูกสาว
พ่อเจ็บบ้า
เออ
โอ้โห หนูต้องต่อเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออพ่อบ้าที่พ่อบ้าไม่ได้โด พ่อบ้าไม่ได้โดมี ดีพ่อบ้าไม่ได้พ่อบ้าไม่ได้มีเจอ
อุ้ยเหรอ
วิธีอะไรนะครับ
มีเจอ
ตกใจตกใจ
มีเจอ
พอแล้วเธอไม่ต้องมาเหยียบฉัน ฮะ
ตกใจอีกแล้ว
คุณลักติยาส่งมาหนึ่งร้อยดวงคุณคิคุส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
เรียกพี่ทีสิพี่ที
ตัวต่อเหรอ ต่อต่อเหรอคะ
ไอวาไอวาเรียกพี่ธีก่อนไออัญญาเรียกพี่ธีก่อน
อัญญาทำลาย
เรียกพี่ธีเรียกพี่ธี เรียกให้เรียกพี่ธีเรียกสิพี่ธี
ไปเรียกพ่อพ่อเฉยเลย
เขาเรียกพิธีได้แล้วเหรอ
เนี่ย
ใช่
ที
อ่ะท
พี่ซี
ี
เรียกที
เรียกทีได้ก็เก่งแล้วลูก
แล้วขาวไปอะไร
จ้าเอ๋
ไอวาออกมาไหมอยากออกมาแล้ว
ได้แล้ว ถ้ายืนตรงนี้ได้ก็ปีนได้หรอกลูก
มามีอีกแล้วเหรอ อุ้ยเธอนี่มันอะไรเนี่ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่เอาไม่อม
เหรอคะลูกหิวเหรอลูก
เอาอีกเหรอกินอีกเหรอ
เออกินหลายคำมาก
เหมือนกินเยอะมากเลยนะวันนี้ลูก
กินเป็นสิบ